สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลล้วนเอาชีวิตรอดแตกต่างกันไป เมื่ออยู่เบื้องหน้าสิ่งที่เหนือกว่า ฝูงปลาก็ต้องพากันหลบหนี หากโชคร้ายก็ต้องถูกจับเป็นอาหาร ดังนั้นเหล่าปลาที่อ่อนแอจึงต้องอยู่รวมกัน และรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อปกป้องความปลอดภัยของกันและกัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการต่อต้านของผู้หญิง พักผ่อนเติมพลัง ฮ่า บรรพบุรุษของพวกเราเคยอาศัยอยู่ที่ก้นทะเลอันมืดมน พวกเขารู้สึกอย่างไรกันนะ ยามที่ได้เห็นแสงดาวบนท้องฟ้าเป็นครั้งแรก พอนึกถึงช่วงเวลานั้น ฉันก็จะรู้สึกหวงแหนแสงสว่างที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้นไปอีก จงซัดสาด ดังฝูงปลาที่อ่อนแอรวมเป็นหนึ่งเพื่อเอาชนะผู้แข็งแกร่ง นี่คือหนทางรอดของกอวทัศมิ และการนำพาทุกคนว่ายไปสู่ท้องทะเลที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ก็คือหน้าที่ฉัน ในฐานะผู้นำมิโกะคนปัจจุบัน